สวัสดีครับสำหรับในวันนี้นะครับ เราจะมา ใช้งาน Data Studio ในการ ดึงข้อมูลจากฐานข้อมูลของ MySQL นะครับ อันนี้คือตัวอย่างของ ฐานข้อมูลที่ดึงมานะครับ ซึ่ง ก็จะเป็นข้อมูลการรับสมัครนักเรียนนะครับ โดยที่ใช้ php ในการเขียนข้อมูลลงไปในตัวของ Database ของ MySQL นะครับ อันนี้คือ ตัวของฐานข้อมูลนะครับ ซึ่งจะมีโครงสร้างของ ข้อมูลของ นักเรียนที่สมัครอยู่นะครับ และเดี๋ยวเราจะดึงข้อมูลชุดนี้นะครับ มาแสดงใน ตัวของ Data Studio นะครับ เช่นเราอยากจะดึงตัวของ ชื่อสกุล ชื่อโรงเรียนนะครับ ระดับชั้น แล้วก็มีการกรองข้อมูลนะครับ แสดงยอดจำนวนนักเรียนทั้งหมดนะครับ โดยใช้ Studio ในการดึงนะครับ ทางนี้นะครับก็จะสะดวกกับ แอดมินหรือว่า โปรแกรมเมอร์ที่เขียนโปรแกรมในการดึงข้อมูลนะครับ เราไม่ต้อง ยุ่งยากในการเข้าไปเขียนรายงานนะครับ เราก็สามารถใช้ตัว Data Studio ในการดึงข้อมูลแสดงได้นะครับ ทีนี้เราจะทำยังไงกันบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับ เริ่มต้นจากเข้าเว็บ datastudio.io.google.com นะครับ Enter เข้ามานะครับ เราก็จะมาหน้านี้นะครับ ผมกด สร้างรายงานว่างเปล่านะครับ เราก็จะได้หน้าว่างเปล่าอย่างนี้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องเลือก แหล่งข้อมูลที่เราต้องการจะเชื่อมโยงนะครับ ทีนี้ผมจะ ไปหาที่ MySQL นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เราใช้ host ของตัวไหนนะครับ ในนี้ผมใช้ว่า boripat.ac.th นะครับ เสร็จแล้วก็ตัวของ port เนี่ย เราอาจจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ ทีนี้ตัวของ database ของผมชื่อ ผมใช้ username ตัวนี้นะครับ ชื่อ username เสร็จแล้วก็ database นะครับ รหัสผ่าน database username database ฐานข้อมูลนะครับ เสร็จแล้วก็ รหัสผ่านนะครับ จากนั้นผมลองเชื่อมต่อให้ก่อนนะครับ ผมเปิดใช้ตัว ไม่เป็นไรนะฮะ ผมลองเชื่อมต่อก่อนนะครับ ทดสอบสิ ว่าเจอไหมนะครับ ปรากฏว่าเจอนะครับ ผมกรอกข้อมูลไปปกตินะครับ ก็เจอ ตัวฐานข้อมูลของผมนะครับ admin config แล้วก็ student นะครับ ทีนี้ผมเลือกไปที่ student นะครับ รอสักครู่นะครับ เจอแล้วนะครับ ก็กดเพิ่มเลยครับ เป็นการเลือกตารางที่เราต้องการจะแสดงนะครับ คุณก็ลองเพิ่มตารางนี้เพิ่มในรายการนะครับโอเค ตอนนี้เราก็จะได้ข้อมูลเป็นเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้คือ ตัวของ attribute ทั้งหมดที่เรามีนะครับเหมือนกันเลยนะครับ ตัวของ คอลัมน์ที่เรามีทั้งหมดนะครับเหมือนกันเลย ผมจะเริ่มจาก เมื่อกี้นี้ชื่อไฟล์นะครับผมตั้งชื่อไฟล์ว่า บริพัตร register 2564 นะครับชื่อไฟล์ จากนั้น ส่วนรายละเอียดอันอื่นๆนะครับเราต้องการแสดงอะไรบ้างเช่นในที่นี้ผมต้องการใส่เทคธรรมดาก่อนนะครับบอกว่า รายงาน สถิติการรับสมัครนักเรียน ผ่านระบบออนไลน์ นะครับถ้าต้องการจะเพิ่มไซส์เพิ่มฟอนต์เราก็สามารถเพิ่มได้ตรงนี้ครับ เสร็จแล้วก็เลือกตัวของ โอเคนะครับต่อจากนั้นผมจะพิมพ์ข้อความ เช่น ปีการศึกษา 2564 นะครับ แบบนี้ถ้าจะเพิ่มขนาดเราก็เช่นเดียวกันนะครับ เพิ่มขนาดเปลี่ยนไซส์เปลี่ยนสี ก็ตรงนี้ได้ปกตินะครับ ผมลองใส่สีสันให้เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ก็จะได้อย่างนี้นะครับ ถัดมานะครับองค์ประกอบที่เราต้องการคือ เราจะมาจัดการกับสิ่งที่ Data Studio ได้เตรียมไว้ให้ก่อนนะครับซึ่งก็คือ ตารางนะครับซึ่งเราตอนนี้เราดึงชื่อของนักเรียนไว้อยู่นะครับ ดึงชื่อนักเรียนไว้อยู่ เราอยากจะดึงอะไรเพิ่มเติมบ้างเราก็มาดูตรง นี้นะครับตัวนี้คือมิติข้อมูลเนี่ยคือชื่อนะครับคือข้อมูลของ ที่เราต้องการนะครับเช่นตัวนี้คือ s name นะครับ แล้วก็ ผมต้องการจะดึงเช่น จะดึงว่า ชื่อแล้วก็นามสกุลอะไรนะครับก็จะเป็น s surname นะครับ S surname ต่อนะครับผมก็ลากมาต่อ ก็จะได้อย่างนี้นะครับ S surname ปรับแต่งตารางได้ จากนั้นนะครับผมต้องการจะดึงว่า เด็กที่มา สมัครของเราเนี่ยจบจากโรงเรียนไหนนะครับก็จะเป็น Edu School นะครับผมก็ลาก Edu School มาต่อข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นชื่อโรงเรียนนะครับ ต่อนะครับผมก็จะให้ แสดงชื่อเสร็จแล้วผมก็จะให้แสดง เป็นข้อมูลก็คือ แสดงเป็นระดับชั้นนะครับก็คือผมใช้ว่า education level นะครับเพื่อแสดงระดับชั้น แบบนี้นะครับ ส่วนตัวของ record เขาเนี่ย ผมเอาออกก่อนก็ได้นะครับ ก็จะ แบบนี้นะครับ ไม่มีนะครับ ทีนี้อีกอันหนึ่งก็คือ ผมต้องการแสดงว่าสมัครวันไหนบ้างนะครับ ผมก็เอาจิกของวันที่มาแสดงด้วยนะครับ ก็จะได้อย่างนี้นะครับ แสดงให้เห็นชัดว่า ชื่ออะไรมาจากโรงเรียนอะไร จริงๆมันจะมีคำนำหน้าชื่ออีกอันเนาะ เป็นให้แสดงให้เห็นว่า sp name นะครับ เพื่อแสดงว่าคำนำหน้าชื่ออะไรเด็กชายเด็กหญิงครับอ๋อโทษทีนี่อันนี้คือผมเรียกมาเป็นตัวเลขนะครับข้อมูล database เป็นตัวเลขผมออกก่อนนะครับ ออกประมาณนี้ก่อนนะครับ S level S education level อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ education register นะครับ register level นะครับแทนที่ของอันนี้ขอแก้ไขนะครับเป็นระดับชั้นนะครับผมดูมาผิดตัว education level นี่ใช้นะครับตอนนี้ก็จะถูกแล้วครับก็จะมีม.1 ม.4 ครับโอเค จากนั้นนะครับ ในนี้ก็จะแสดง 20 แถวนะครับ แล้วก็แสดงแยกชั้น ส่วนถัดมาคือเราต้องแก้ไขว่าตัวข้างบนเนี่ยที่เราต้องการให้แสดงเนี่ย เราให้แสดงอะไรบ้าง อย่างเช่นตัวนี้ s name ผมจะแก้ก็เป็นเข้ามาแก้ไขตัวนี้นะครับ ก็เป็นว่าชื่อนะครับแบบนี้นะครับ ถัดมาที่2ก็จะเป็นนามสกุลนะครับ ในตัวของตารางเนี่ยคนทั่วไปอาจจะไม่เข้าใจนะครับ จบจากโรงเรียนนะครับ แต่ถ้าเป็นเราเนี่ยเราเข้าใจ เพราะเราเป็นคนเขียนโปรแกรมเองนะครับ จากนั้นก็เป็นระดับชั้นนะครับ ก็จะมีม.1 กับม.4 นะครับ เสร็จแล้วก็อันนี้เราก็ใส่ว่าวันที่สมัครนะครับทีนี้จะเห็นว่าข้อมูลของผมเนี่ยบันทึกข้อมูลไปเรียงจากมาก่อนไปหาหลังนะครับ ซึ่งตอนการสมัครจริงเนี่ย <coughs> เราต้องการให้แสดงใครมาทีหลังก็คือจะแสดงขึ้นมาลำดับแรกว่าเพิ่มข้อมูลขึ้นมาแล้วนะครับ จะได้ไม่ต้องไปค้นหาตรงหน้าสุดท้ายนะครับ ดังนั้นเรื่องของการจัดเรียงข้อมูลนะครับ เราก็ต้องมาเรียงเช่น แต่เนี้ยในการจัดเรียงเนี่ยเราจะใช้อะไรในการจัดเรียงในคือใช้ชื่อใช่ไหม แต่เราอาจจะใช้เช่น เราอาจจะใช้ว่า id นะครับ SID นะครับผมใช้ SID จากมากไปหาน้อย ครับ sum ไม่ใช่นะฮะไม่ใช่ sum นะครับผมก็จะเป็น ใช้คำว่า ไม่ใช่จำนวน จำนวน ID คือ จาก นะครับนี่คือจาก มากไปหาน้อย จากน้อยไปหามาก จากมากไปหาน้อย นี่คือเขาเนาะ ตอนนี้คือเรียงจากมากไปหาน้อยแล้วนะครับก็จะได้แบบนี้ ถัดไปนะครับถัด ไปทีนี้ ผมต้องการจะ แสดงข้อมูลในมิติอื่นบ้างนะครับเช่นต้องการแสดงยอดจำนวนทั้งหมดแล้วก็เพิ่ม แผนภูมิตัวนี้นะครับเช่น สถิติ total นะครับผมก็ลากมา ปึ๊บตัวนี้ก็จะดึงข้อมูลว่า จากข้อมูลที่ดึงเนี่ยคือจำนวน record นะครับมีเท่าไหร่ โอเคอันนี้คือถูกต้องนะครับดึงเป็น record เอานะครับแล้วก็แก้ไขว่า อันนี้คือ จำนวน นักเรียนที่สมัครนะครับ โอเค จำนวนนักเรียนที่สมัคร ถ้าเราต้องการจะควบคุมของการแสดงนะครับเช่น การแสดงจากกลางอะไรเงี้ยสามารถควบคุมได้นะครับ สีพื้นใส่สีพื้นให้หน่อย จะได้ดูดีอย่างเงี้ยทำได้นะครับ หรือต้องการจะ ทำให้มีมิติมากขึ้นเช่น เราจะวาดเป็นรูปทรงเป็นอะไรเนี่ยนะครับก็สามารถวาด กรอบออกมาข้างนอกอีกทีก็ได้นะครับเช่นผมจะลองวาดให้ดูครับ กรอบนี้ ผมเทสีว่าสี เหลืองแล้วกันแล้วก็ผมไปไว้อยู่ข้างหลัง ก็การจัดเรียงลำดับไว้ข้างหลังสุดนะครับ ตึ๊บก็จะได้แบบนี้นะครับสีไม่ค่อยเด่น เอาให้เด่นๆหน่อย สีเหลืองสีตึ๊บ ก็จะประมาณนี้นะครับ เด่นขึ้นดูดีขึ้นนะครับ อันนี้ตรงนี้กรอบนี้ก็เช่นเดียวกันลองใส่ดูก็ได้นะครับ เพื่อให้ ตารางของเราดูดีมากขึ้นนะครับเป็นการตกแต่งไปในตัวด้วยนะครับ ตึ๊บเข้มไปนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไว้แยกอยู่ข้างหลังนะครับ ข้างหลัง ก็จะได้แบบนี้ โอเค ถัดมาสิ่งที่เราต้องการต่อไปคือ เราต้องการจะให้ตัวข้อมูลของเราเนี่ยนะครับ ให้ข้อมูลของเราเนี่ยนะครับ แสดงตัวของ เพศชาย ไม่ใช่เพศชาย แสดงตัวของอะไรนะม.1 ม.4 ในรูปของวงกลมนะครับ จากนี้แสดงเป็นชื่อใช่ไหมครับ เราก็มาเปลี่ยนตรงมิติของข้อมูลเป็น register level นะครับ level นะครับ register level เนี่ยฮะม.1 ม.4 โอเคม.1 กี่เปอร์เซ็นต์ม.4 กี่เปอร์เซ็นต์แผนภูมิวงกลมแสดงไปด้วยนะครับ อย่างนี้ โอเค ก็จะทำให้ เปรียบเทียบเป็นแผนภูมิวงกลมเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้ด้วยนะครับ และถ้าต้องการจะแสดง ก็ใช้ข้อมูลอื่นแสดงเข้าไปด้วยก็ได้นะครับ เช่น อันนี้คือ สัดส่วนรูปแบบการแสดงนะครับ ป้ายกำกับแสดงใช้สีอะไร สามารถควบคุมสีในการแสดงได้นะครับ หรือต้องการเช่น ในที่นี้นะครับ เช่นอาจจะใช้ อะไรนะ ประมาณนี้ก่อนนะครับของตัววงกลม ถัดมาเป็นตัวของ แผนภูมิแท่งนะครับ ผมแสดงแผนภูมิแท่งด้วย ผมก็ลากแผนภูมิแท่งมาครับ ในที่นี้ผมจะให้แผนภูมิแท่งเนี่ย แสดงม.1 ม.4 เช่นเดียวกัน แต่ แสดงม.1 ม.4 โดยที่ ตัวของข้อมูลของเราเนี่ยนะครับม.1 ม.4 เสร็จแล้วก็ ให้เช่น ให้แสดง นะครับ แสดงป้ายกำกับ เนี่ย เป็นม.1 กี่คนม.4 กี่คนนะครับ เสร็จแล้วก็จริงๆเราต้อง มีการ แยกด้วยนะครับว่า เป็นม.4 สีอะไรม.1 สีอะไรนะครับ ถัดมานะครับ มิติข้อมูลตรงนี้ผมจะให้เป็น แยกเป็น 2 อันนะครับ ก็จะมีตัวของม.1 กับม.4 แยกสีกันนะครับ เห็นไหมฮะ ก็จะได้แบบนี้ ซึ่งก็จะทำให้ตัวของข้อมูลของเราเนี่ย ดูสวยงามมากขึ้นนะครับ โอเค เห็นนะครับสำหรับ ตัวของการใช้ Data Studio อีกนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นการ แชร์นะครับ แชร์ให้คนอื่นสามารถดูได้นะครับ แล้วก็ อันนี้คือถ้าเราดูเราก็จะเห็นแบบนี้นะครับ ถ้าเราจะแชร์แล้วก็คือแชร์อย่างนี้ นะครับ เช่น ให้คนอื่นสามารถดูได้หรือแก้ไขได้ อันนี้คือ ให้คนอื่นสามารถดูได้นะครับ ผมก็โอเค เปิดแชร์ ให้คนอื่นสามารถดูได้การจัดการ ให้คนอื่นที่มี ลิงก์นะครับ ที่มีลิงก์สามารถที่จะ ดูได้นะครับ บันทึกอีกนะครับปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ คัดลอก ก็สามารถเอาไป แชร์ให้คนอื่นดูได้แล้วนะครับ คนอื่นดูก็จะเข้ามาตามลิงก์ แบบนี้นะครับ ก็จะสามารถ เห็นข้อมูลของเราได้ โอเคนะครับสำหรับ การใช้งานตัวของ อีกนิดนึงนะครับ เมื่อเข้ามาใช้งานนะครับ ก็จะ สามารถเห็นข้อมูลของทั้งหมด 143 คน แบบนี้นะครับ แล้วก็ดูหน้าต่อๆไป อย่างนี้ได้นะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการจะ ให้ อีกนิดนึงนะฮะอันนี้คือข้อมูล แสดงเป็น100 คอลัมน์เลยนะครับ แสดงเกิน แก้ไขตรงไหนนะครับ แก้ไขตรง นี้นะครับ แสดงต่อแถวนี่นะครับ เอาสัก 20 พอ ครับ โอเค แล้วก็ลองดูอีกทีนึงตึ๊บ ทีนี้ก็จะแสดงแค่ 20 แล้วนะครับ ถ้าเราจะใช้งาน หมายถึงเมื่อเรามาดูปุ๊บ ตอนนี้ยังคลิกอะไรไม่ได้นะครับ เพราะว่าดูข้อมูลอย่างเดียว แต่เราจะให้สามารถกรองด้วยนะครับ กรองโดยที่ ถ้าเราอยากจะดูเฉพาะม.1 เราทำยังไง ดูเฉพาะม.4 ทำยังไงนะครับ เราก็มา เลือกที่ตัวของกราฟแผนภูมิของเรานะครับ แล้วก็เลือกคำว่าใช้ตัวกรองนะครับ ซึ่งก็คือใช้ วงกลมเนี่ยในการกรอง ถ้าสมมติคลิกม.1 ก็จะขึ้นเฉพาะม.1 คลิกม.4 ขึ้นเฉพาะม.4 ลองดูตัวอย่างนะครับ ทีนี้นี่คือแสดงข้อมูลทั้งหมดนะครับ ผมอยากจะดูเฉพาะม.1 ว่ามีใครบ้าง เราก็จะเห็นเฉพาะม.1 อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเราอยากจะดู เฉพาะม.4 ล่ะ ยกเลิกม.1 ไปก่อน เลือกม.4 ก็จะได้ แบบนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการจะเลือกเป็น เพิ่มให้เลือกเป็นจากโรงเรียนด้วยล่ะ เราก็ทำลักษณะเดียวกันนะครับ เช่น ตัวนี้ผมจะให้เลือกโรงเรียนผมก็ต้องเพิ่ม แผนภูมิ แล้วก็โรงเรียนเข้าไปด้วยแผนภูมิวงกลมแล้วกันนะครับ ปึ๊บต่ออีกอันหนึ่ง ทีนี้ผมก็เลือกเป็น โรงเรียนนะครับ ก็คือเป็น Edu School นะครับ School S School นะครับปึ๊บ ตอนนี้ก็จะมีชื่อ โรงเรียนที่ สมัครมาทั้งหมดมีโรงเรียนอะไรบ้างนะครับ ก็จะมี เยอะแยะเลยนะครับ โอเค จากนั้นเมื่อ ได้แล้วเราก็กด ลองดูข้อมูลนะครับ ก็ตัวนี้ก็ใช้เป็นตัวกรองด้วยนะครับ ก็เปิดตัวกรองให้เรียบร้อย ลองดูข้อมูลนะครับ ก็จะได้แบบนี้ ทีนี้ผมอยากจะดูทั้ง โรงเรียนนี้โรงเรียนอะไร อนุบาลทันทิพย์นะครับ ปึ๊บ ปรากฏว่าอนุบาลทันทิพย์นี่ครับ กรองเฉพาะอนุบาลทันทิพย์ มีเฉพาะม.1 มานะครับ ทองสวัสดิ์ล่ะ ยกเลิกก่อน ทองสวัสดิ์ล่ะวันที่2นะครับ ทองสวัสดิ์มีม.1 กับม.4 ด้วยนะ ม.4 นี่คนไหนขอดู เฉพาะม.1 ซิมีใครบ้าง แล้วก็กรองซ้อนกรองอีกทีนึงครับ ก็จะดูเฉพาะม.1 โอเคนะครับ ดังนั้นก็ คิดว่าตัวของ Data Studio เนี่ย ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับการนำไปใช้ในการ ทำรายงาน ที่เชื่อมต่อกับ ฐานข้อมูล MySQL นะครับ หรือเราอาจจะใช้กับการ รายงานการรับสมัครนักเรียน เหมือนตัวอย่างที่ ลองทำให้ดูในตัวอย่างนะครับ หากคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอสวัสดีครับ